สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกรกฎและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ความรักของคุณเป็นอย่างไร ต้องพบเจอกับเรื่องใดบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ผมจะเป็นตัวแทน จับไพ่4ใบนะครับในการอ่าน โอเคนะเราจะอ่านในลักษณะของการไล่เรียงข้อความจากไพ่ทาโร่ ดูซิว่า มันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างในแง่มุมของความรักนะครับผม ไพ่ใบแรกนะครับ นักเรียนนักศึกษานะจะมีอิทธิพลมากที่สุดต่อเรา โอเคไหมมีอิทธิพลมากที่สุดต่อเราใบที่2ขยายใบที่1ใบที่3ขยายใบที่2และใบที่4ขยายใบที่3เอาละครับนักเรียนครับ ใครที่เคยเรียนโรงเรียนไว้ เอาโพยขึ้นมาดูถ้าใครยังจำไม่ได้นะเอาโพยมาดูตำรามาดู ที่เคยจดไว้เอาเรามาดูความหมายกันแล้วเราลองพยากรณ์ฝึกซ้อมไปด้วยฝึกซ้อมไปด้วยการลองพยากรณ์ที่ว่า ความรักราศีกรกฎเป็นอย่างไร นะ โอเคนะเตรียมพร้อมนะครับคู่มือ ใบโพย <laughs> ใบโพยโพยข้อความไพ่ keyword โอเคเรามาดูซิว่าไพ่ บอกอะไรกับเราบ้าง ใบที่1ครับ2ดาบ อ้าว2ดาบคืออะไรเราดูรูปดูภาพเป็นการปิดกั้นใช่ไหม เด็กสมัยใหม่จะเรียกว่าบล็อก ปิดกั้นบล็อกไม่เอาไม่รับไม่รู้ไม่ต้องการไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นอยากจะอยู่เฉยๆไม่อยากทำอะไร ไพ่ก็จะบอกประมาณนี้ keyword ความหมายเรามาดูกันเราเรียนรู้กัน2ดาบคืออะไรไม่สนใจ ยังทำเหมือนเดิม คำว่าทำเหมือนเดิมนี่ชอบทำเดิมๆเราไม่สนใจเราเป็นนิสัยของเราแบบเนี้ยเราชอบทำแบบเนี้ย มันคือการปิดกั้น ไม่พอใจก็ปิด ไม่รับไม่รู้ไม่สนใจฉันจะเป็นของฉันแบบนี้แหละ อารมณ์ภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้ลักษณะนิสัยของสองดาบปิดกั้นไม่เอาละ ไม่อยากทำอะไรกลัวความผิด หรือตัดสินใจไม่ได้ปิดกั้นไว้ก่อนไม่รับไม่รู้ไม่สนใจ ไม่มีข้อมูลนะมันจะเป็นลักษณะของความว่าไม่เลยนะเพราะว่าสองดาบมาปิดกั้น เตรียมตั้งท่าปิดไว้ก่อนแต่ก็มีความหวังอยู่ลึกๆว่า มันจะดีขึ้น มันยังมีความหวังอยู่ว่ามันจะดีขึ้นแต่ตอนนี้ฉันปิดก่อนนะฉันไม่เอาแล้วนะแต่ฉันก็อยากให้มันดีขึ้นแต่ฉันไม่อยากทำอะไร โอเคความรักมันเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวปิดกั้นอะไรเรามาดูกัน ใบที่สองขยายใบที่หนึ่งเราจะรู้แล้วว่า คำขยายของสองไม้ไอ้สองดาบเนี่ยคืออะไร ทำไมเรายกดาบขึ้นมากั้นเพราะว่าอะไร ปฏิเสธคนเจ้าชู้ ปฏิเสธการอยู่คนเดียว ได้ไหม เพราะว่าสองดาบเป็นการบล็อกใครล่ะบล็อกแล้วอยากอยู่คนเดียวได้ไหม บล็อกคนเจ้าชู้เพราะอยากอยู่คนเดียว เพราะว่าเก้าถ้วยเราก็รู้กันอยู่นะนักเรียนศึกษาก็คือไพ่ของคนเจ้าชู้ แต่เราจะใช้คำว่าเจ้าชู้เนี่ย เข้ามาในคำพยากรณ์นี้ได้ไหม แต่ถ้าเราดูจากภาพ ปิดกั้นและความรักฉันไม่เอาแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าฉันอยากอยู่คนเดียว ฉันเบื่อแล้วกับคนเจ้าชู้ อย่างนี้ก็ได้นะเพราะมันความหมายมันก็ไปในแนวโน้มทิศทางเดียวกันคือปิดกั้นไม่เอาไงไม่เอาใครล่ะไม่เอาคนเจ้าชู้แล้วอยากอยู่คนเดียวไง ถูกไหม เรามาดูต่อใบที่สามขยายใบที่สองเราจะรู้ลึกมากยิ่งขึ้น ว่าใบที่สามขยายอะไร ไม่เอาแล้วอยากอยู่คนเดียว อยากจะไปโฟกัสเรื่องงาน อยากจะไปโฟกัสเรื่องงานหรืออยากจะไปโฟกัสเรื่องอื่นละ ราชาไม้หันหน้าละไม่อยากจะมองไม่อยากจะสนใจไม่เอาละไปสนใจสิ่งอื่นดีกว่า ได้ไหม ได้ไหมเอ่ยได้นะ ปฏิเสธ การไม่เอาการไม่ตอบไม่มีข้อมูลไม่รับไม่รู้บล็อกปิดกั้น อยากอยู่คนเดียวอยากจะไปโฟกัสอย่างอื่นแล้วไม่อยากมาสนใจแล้วก็ได้ด้วยเช่นกันหรือ ปิดกั้น คนเจ้าชู้ คนพูดหลอกลวง เก้าถ้วยคือ เจ้าชู้ ราชาไม้คือปิดกั้นหลอกลวง พูดแบบว่าพูดให้เชื่อเอาคำพูดมาหว่านล้อมให้เชื่อพูดแล้วปากกับใจไม่ตรงกัน ราชาไม้นี่ก็ได้ถ้าเราดึงความหมายลักษณะแบบไม่ดีไม่ดีเข้ามา มันก็เป็นอย่างนั้นได้ มันอยู่ที่บริบทว่าเราจะพูดคุยถึงเรื่องอะไรถ้าบอกว่าราศีกรกฎช่วงนี้นะคุณจะไม่ค่อยเอาคุณปิดกั้นนะเธอคุณจะเจอคนที่เจ้าชู้นะคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันนะ เห็นไหม หรือ ไม่เอาแล้วความรักฉันอยากอยู่ตัวคนเดียว ฉันอยากจะไปโฟกัสเรื่องงานหรือไปโฟกัสสิ่งที่ฉันอยากทำ มันก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าจุดหมายปลายทางมันคือการบล็อกการปิดกั้นแต่จะปิดกั้นเรื่องอะไร detail เรื่องอะไรจะแม่นหรือไม่แม่นก็อยู่ที่2ใบนี้ เพราะมันคือมีเหตุและผลแต่ถ้าบอกว่าปิดกั้นแล้วอยากอยู่คนเดียวไปสนใจอย่างอื่นมันก็ถูก ปิดกั้นแล้วคนเจ้าชู้ปิดกั้นคนเจ้าชู้คนที่ปากกับใจไม่ตรงกันมันก็ถูกอีกเหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าเราจะเอา detail ไหน ทีนี้เรามาดูใบที่4ครับใบที่4บอกว่าไง ราชินีถ้วย หาอะไรทำดีกว่า ราชาไม้ราชินีถ้วยเห็นไหมไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่าฉันยังมีอะไรอีกต้องทำอีกตั้งเยอะแยะมากมาย ก็ได้ด้วยเช่นกันอย่างเงี้ยก็คือแนวทางที่1ราศีกรกฎเราก็พยากรณ์ได้เลยว่าราศีกรกฎช่วงนี้คุณจะไม่ได้ให้ความสนใจกับความรัก เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวคุณก็อยู่ได้ คุณกำลังโฟกัส เรื่องงานสิ่งที่คุณอยากทำ และคุณเองกำลังให้ความสนใจกับสิ่งนั้นมากเป็นพิเศษ ก็ได้ด้วยเช่นกัน นะแนวทางที่2คุณกำลัง ปิดกั้นคุณกำลังบล็อกคนที่เจ้าชู้คนที่ปากกับใจไม่ตรงกันคนที่ทำให้คุณต้องนั่งรอ มันก็ได้ด้วยเช่นกันแนวทางนี้มันก็คือการปิดกั้นหัวเรื่องใหญ่สุดคือปิดกั้นจะปิดกั้นอะไรล่ะมันก็อยู่มีอยู่สองแนวทางปิดกั้นคนอื่นว่าด้วยคนอื่นปิดกั้นแล้วเป็นหนทางของตัวเองสุดท้ายมันก็คือการปิดกั้นไม่รับไม่รู้ไม่อะไร ปิดกั้นเพื่อไปในทางของตัวเองกับเหตุผลว่าทำไมถึงปิดกั้นแต่จุดหมายปลายทางเดียวกันคือการ ปิดกั้น หวังว่ามันจะดีขึ้นฉันปิดตัวคราวนี้ฉันบล็อกไปคราวนี้หวังว่ามันจะมีอะไรดีๆขึ้น เพราะฉะนั้นราศีกรกฎคนที่ดูคลิปนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ บล็อกใครไปสักคนหนึ่ง ปิดกั้นใครไปสักคนหนึ่งไม่สนใจใครไปสักคนหนึ่ง แล้วเรากำลังมีอะไรที่เรากำลังสนใจอยู่อยากจะไปทำที่เราในสิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เราสนใจหรือปิดกั้นเพราะว่าคุณเอง ไปให้ความสำคัญกับคนอื่นไง ก็ได้ด้วยเช่นกัน มันก็มีหลายความหมายมีหลายทางเพราะเหตุของการที่คนคนหนึ่ง จะบล็อกใครสักคนหนึ่งนั่นก็คือหนึ่งทำให้เรารู้สึกไม่พอใจ ทำให้เรารู้สึกผิดหวังหรือมีคนอื่นที่ดีกว่า คนเรามันจะบล็อกอยู่สองเหตุผลนี่แหละทำให้เรารู้สึกไม่ดีเจ็บปวดกับมีคนที่ดีกว่าเราต้องเอาจำกัดเราต้องกำจัดคนเก่าออกไปซะโดยการบล็อก แหมมันก็เป็นวิธีการปฏิเสธในรูปแบบหนึ่งคุณจะโหดร้ายหรือจะเหี้ยมโหดหรือจะนุ่มนวลอันนี้ว่ากันแต่ว่าขั้นตอนแต่ละวิธีกัน แต่บางครั้ง สองดาบนักเรียนนักศึกษาครับมันก็ไม่ได้แปลเป็นการบล็อกหรือปิดกั้นเสมอไปเพราะบางคนฉันก็ไม่ได้ปิดกั้น แต่ตอนนี้ฉันเลือกไม่ถูกได้ไหม สองดาบคือการไม่รู้จะเลือกใครไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไง ก็ได้ด้วยเช่นกัน นั่นคือลักษณะของความรักที่จะเกิดขึ้นกับบริบท กับเรื่องที่ต้องเจอ แต่การขยายเราก็ดูตามไพ่ว่าอ๋อปิดกั้นอยากอยู่เฉยๆไม่อยากทำอะไรรู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วมันดีกว่า กำลังสนใจกับสิ่งที่กำลังได้มาใหม่และกำลัง ทำสิ่งนั้นอยู่อย่างด้วยความตั้งอกตั้งใจ อย่างนี้ก็ได้ก็เป็นอยู่ในสภาวะที่ยังไม่ได้อะไรกับใครมากมายนัก เพราะว่าการบล็อกมันมีอย่างที่บอกไว้อะ มันมีอยู่2แนวทางแล้วบล็อกเพราะว่าความไม่ชอบ บล็อกเพราะว่าเขาทำให้เราเสียใจ แล้วหรือว่าบล็อกหรือปิดกั้นเพราะว่าเรามีคนใหม่มันก็อยู่เหตุผลอยู่แค่นี้แหละในการที่เราจะปิดกั้นอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ชี้นำมาว่าเรากำลังสนใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่หรือเรา มีความรักอยู่แล้วเราปิดกั้นคนอื่นเช่น ราศีกรกฎคุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้วแล้วมีคนเข้ามาจีบ คุณก็เลยปิดกั้นไว้ไม่เอาอย่าอย่าอย่าฉันมีของฉันอยู่แล้วเธออย่าเข้ามายุ่งกับฉันนะ อย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนแหละใบแรกย่อมมี อิทธิพลมีความหมายมีข้อมูลที่มันใหญ่มากที่สุดก็คือการปิดกั้นการบล็อกการไม่ทำอะไรหรืออยู่เฉยๆเพื่อตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วสุดท้าย2 3 4ก็คือการขยายว่าเหตุการณ์เราเป็นแบบไหน โอเคนะครับ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ